แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่
ะ แซ่
แซ่บ
บพา
บพา
พา
ซ่
ซ่
ซ่า
าศูนย์รวมความสุข
า
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เฮ้
เย้
แน่นอนครับแคมเปญฮะชวนไปกางเต็นท์ไม่ยอมไปงั้นชวนมาอยู่กลางใจแทนแล้วกันนะครับ
อ๋อ
อ๋อ อากาศหนาวไงอากาศหนาวไง
เฮ้ย
โอ๊ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอามาจากไหนทุกวันเนี่ยยอมรับ
ได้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 
หาทุกวันเลย
นับถือ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องโปรโมทอีกช่วงที่แบบบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยช่วยกันแซ่บ
ครับ ครับ
ตอนนี้คือส่งคลิปกันมาเยอะมากๆเลยทาง
ใช่
Facebook Fanpage ของเรานะคะแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เจอผลกระทบนะคะจากเศรษฐกิจรู้สึกท้อแท้เหลือเกินไม่รู้จะโปรโมทหน้าร้านตัวเองยังไงไม่
ครับ อืม
ครับ
มีหน้าร้านด้วยก็ได้นะ
อืม
ส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยช่วยกันขายเองค่ะและจะช่วยโปร่โมทด้วย
ช่วยกันโปรโม ทใช
ถูกต้อง
ครับ
แต่วันนี้สิคะละครใหม่นะคะเรียกว่าเป็นละครใหม่ยกล็อตเลย
ค่ะ
ครับ
ของช่อง3เราค่ะดาวคนละดว
นี่
งนี่
คุณเกรซ
อ่ะ
กับน้องบูมใช
ใช่
ถูกต้อง
่
ห้ามพลาดเลยนะคะเป็นละครที่เป็นการันตีด้วยค่ายอาหลอง
ค่ะ
อื
ใครชอบความมันต้องดู
ม บูเลยใช่ไหมคุณบูเลยไหม
บูบูอ่ะ
แต่ที่สำคัญฮะแคมเปญนี้นะห้ามพลาด
ครับ
ค่ะ
นะครับแคมเปญเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บครับนี่ใครที่มีเมนูดีเมนูเด็ด
อ๋อ
ค่ะ
ส่งมาเลยครับที่เกี่ยวข้องกับปลาร้านะฮะเพื่อลุ้นรางวัลรวมมูลค่า 100,000 บาทครับ
โอ
อ่
โอ้โห้
ต้อง
า
เฉียบคมมาก
รีบส่งมาเลยนะ
ส่งมาโอ้
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านก็ได้เป็นใครก็ได้ที่แบบมีเมนูเด็ดๆอะที่มีปลาร้าอยู่ในนั้นส่งมาเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เรารอชิมเลยค่ะ
ใช่
ครับเอาเป็นว่าเนี่ยชอบทานอาหารญี่ปุ่นกันไหมทุกคนอาหารญี่ปุ่น
แม่
ชอบมาก
อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ผม
โอ
ค่ะชอบ
ชอบไหม
ชอบ
มาก
ขนมโตเกียว
ฮะ
ฮะ
นัมเบอร์วันเลย
ยกให้อันนั้นก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
เอาเป็นว่านะครับผมจะพาป๊อปปี้ไปเบิกเนตรกับร้าน
โอ้
เบิ่ง
Ryu Ho ครับผม
โอ้
ใช้
ไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
รสชาติฟินเหมือนบินไปญี่ปุ่น ที่ร้าน Ryu Ho ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ ที่คัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียมมาให้เลือกทาน เมนู signature Ryu Ho Special ซาซิมิเซตที่คัดสรรซาซิมิเกรดพรีเมียม 8 อย่างมารวมไว้ในเซตเดียวกัน ยังมีเมนูแซลมอนซาซิมิ โอโทโร่นิกิริ infinity roll สุกี้หมูรสต้นตำรับญี่ปุ่น คัตสึดง และอีก 100 เมนูให้ได้ลิ้มลอง ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะฟินขนาดไหน ไปพิสูจน์พร้อมกันในรายการเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณณทีพัฒน์อรุณสิริสกุลค่ะเฮียซงเล่งหงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ สวัสดีครับ
ะ
เฮียซง
ผม
โอ
เจ้าของร้านริวโฮพระราม 2นั่นเ
้
อ่
อง
ครับผม
า
เฮียซงขาเล่าให้ฟังถึง
ครับ
ค่ะ
ร้านริวโฮหน่อยค่ะ
ต้องบอ
ครับ
อืม
กว่าตัวผมเองนี่ถ้าหากว่าใครดูติดตามผลงานผมจะรู้ว่าผมมีหนึ่งธุรกิจนั่นคือภัตตาคารเล่งหง
ค่ะ
รู้จักกันดี
ครับ
ผมติดตาม
เลย
อ่า
ครับ บ้านผมอยู่พระราม 2 ร้านเฮียนี่อยู่ใกล้ๆร้านผมเลย
อ่า
โอ
ผมช้อบไปมาก
ร้านหรือบ้าน
บ้านเดี๋ยวบ้านผมอยู่ไกลร้านเฮีย
เออนึกว่ามีร้านด้วย
อาม่าผมเนี่ยอยากไปทานร้านเล่งหง
เออ
ต้องบอกว่าเล่ง
บ่อยมาก
ค่ะ
หงนี่เป็นภัตตาคารจีนที่เปิดมาคู่ประเทศไทยมาปี
ครับ
ค่ะ
นี้ปีที่
โอ
โอ้โห
59 อยู่ในการบริหารของผมเนี่ยประมาณสัก
้
29 ปี
อ๋อค่
ครับ
29 ปีผ่านไปที่เล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62นะ
ะ ค่ะ
ของเรามีเพียง2สาขาไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
สาขาอื่นที่ไหน
อืม
วันหนึ่งลูกชายกับลูกสาวบอกว่าป้าเขาอยากจะเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
อ่า
แต่ไม่อยากทำแบบของผม
อ่
ครับ
เขาบอกว่าอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
า ทำไมต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นคะ
อ๋อ
อืม
เฮีย
คือผมว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณเนี่ย
อา
ครับ
เราชอบ
คงไม่ใช่ไปกินแบบไอ้ไก่แช่เหล้าหรืออะไรแบบโบราณแล้วล่ะ
ไม่ ผมเถียงสุดใจนะผมชอบนะแต่อาหารญี่ปุ่นก็ชอบไม่แพ้กัน
อ่า
มันเป็น in trend ที่ไปถึงทั่วโลก
อะฮะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
จริง
เขาก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหารผมเลยบอกว่าถ้าจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นได้ขอตั้งชื่อให้ได้ไหม
อืม อา
ค่ะ
ชื่อว่าร้านริวโฮพระราม2
ทำไมต้องริว
ริวโฮ
อ๋อทำไมริว
โฮคะเฮีย
ความหมายคืออะไรครับ
โฮ
ก็ถ้าคนอื่นจะไม่รู้นะแต่ถ้าว่าใครไปศึกษาภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
ฮะ
คำว่าริวโฮในภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าเล่งหงของภาษาจีน
อ๋
อ๋อ
ผมขอแค่นั้นเอง
อ
คือเกิดมาจากการผันวรรณยุกต์
อ๋อ
ใช่
เล่งหงเล่งหงเลี้ยวหงเลี้ยวหงเลี้ยวโฮ
ค่ะ
เออใช่
ได้
ใช่ป่ะถูกไปเรื่อยเลยจริงๆ
ใช่
อืม
ทีนี้อยากกินแล้วอ่ะ
เออ
ครับ
ลองชิมได้เลยฮะ
ให้เฮียแนะนำเมนูได้ไหมคะ
ไหนๆๆมา
ได้เลยครับ
ว่ามีอะไรบ้างที่ร้าน
ๆๆอาแจกก่อน
อันนี้
ครับ
แจก
คืออะไรครับเฮียในอย่างอันนี้คือ
มาค่ะ
อันนี้
ไหนฮะ
อะไร
คือแซลมอนปาร์ตี้
อะ
แซลมอน
ขอบคุณ
แซลมอนปาร์ตี้
ปาร์ตี
ทุก้วันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการจัด เมนูต่างๆจะต้องมีการจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
อ่า
ครับ
เล่งหงเนี่ยหรือริวโฮเนี่ยเราทำธุรกิจมาเราต้องการให้ร้านของเราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เราก็เลยต้องสร้างให้ร้านเราเป็นเหมือนกับเป็นแม่เหล็กที่จะดึงคนมาได้เพราะฉะนั้นต้องขายของไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กินได้ทุกวันกินได้เด็กอายุ2ขวบยันอาม่าอายุ
อา
ครับผม
โอ
อ๋อ
90 กิ้นร้านอาหารญี่ปุ่น1วันไม่ใช่กินวันหนึ่งจนไป15วัน
ชอบ
ค่ะ
อันนี้กินได้ทุกวันเช้าก็กินได้เย็นก็กินได้
โอ้เห
แสดง
และ
รอคะ
ว่า
นี่คือเมนูที่ใครๆไปก็ต้องสั่ง
ครับ
โอ้โหแต่
ปาร์ตี้
โอ้
แม่เหล็กแม่เหล็กไงคุณ
แซลมอนครึ่งกิโลครึ่งกิโล
ว่ามันดูด
มันดูด
อา
เชฟบุต
ผม
ดูดค่ะเอาไปเลย
ครึ่งกิโลครึ่งกิโล
เท่าไหร่คะเท่าไหร่จานนี้
เท่าไหร่ครับ
ปกตินี่ 1,666 บาทเราจัดโปรเหลือ699 บาท
ฮ
โอ้ย
โอ้โห
ะ
ครึ่งกิโล
เยอะตรงนี้เลย
ครึ่งกิโล
699
อ่ะ
699 บาท
เป็นชุด
โอ้เยอะมาก
น้องแพม
ปาร์ตี้สามารถทานได้
อะ
2-3 ท่าน
โอ้โหผมว่าคนเดียวก็หมดแล้วนี่คนเนี้ย
เลยนะ เฮ้ยไม่จริงๆผมคือจริงๆต้องบอกว่าปลาแซลมอนคือมีประโยชน์เป็นไงรสชาติผมขอถามพี่วุฒิก่อน
เฮียถามหน่อยนี่ซอสอะไรครับทำไมมันอร่อยจัง
เออ
คอนเซปต์ของร้านริวโฮนี่
ค่ะ
ค่ะ
คือนอกจากปาร์ตี้แซลมอนแล้วเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสที่เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเป็น Four Season
ว้าว
มี4 รสชาติไม่เหมือนใคร
ค่ะมีอะไร
ครับ
สามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วยนี่
บ้างคะ
spicy นะครับ
ที่คุณกินสไป
ซีฟู้ด
ใช่
ซี่
นะครับแล้วก็เป็นวาซาบิแล้วก็โชยุ
spicy
อ่า
น้องแพมชิมได้เลย
ต้องชิมค่ะโดยเฉพาะอันนี้ไม่เคยลองเลยอะ
คือแซลมอนอ่ะละลายในปากเลยเฮีย
คุณ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยมันไอเนี่ยตัวเนี้ยมัน
แพม
ค่ะว่า
เผ็ดๆดีอ่ะ
อ่า
มันแก้เลี่ยนนะ
ซอส
คนไทยชอบ
ผมชอบ
สไปซี่ไงโอ
ใช่
อะไรคุณแพม้อะไรรู้แหละจะให้กินวาซาบิใช่ไหมไม่ต้องค่ะวางเลย
คุณแพม ไม่ใช่ ผมจะถามว่านี่คืออะไรครับอย่างเงี้ย
spicy นี่ spicy
อ้อ
อ่า เดี๋ยวให้ชิม
นึกว่าจะป้อน
เปล่าเราไม่แกล้งกันนะ
อ๋อเหรอ อันนี้ต้องลองค่ะเพราะว่าไม่เคย
อืม
ลอง
จิ้มในน้ำจิ้มประมาณนี้เลยอ่ะนะคะลองเลยนะ
ครับผม
spicy เอ
คะ
มันจะ creamy
้ย
คือ
นิดนึงนะใช่ไหมเฮียมันจะครีมครีมหน่อยเปรี้ยวแล้วก็แบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนิด
อะไรฮะ ใช่ครับ คือต้องบอกว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาของอย่างดีเลยคุณภาพ
อืม
เป็นไงคะ
เป็นไงฮะ
อร่อยมากเข้ากันมากค่ะ
โอ้
ตามฮะวาซาบิตามวาซาบิตาม
อ้าว
วาซาบิตาม
ไม่เป็นไรค่ะ
เมนูถัดไปค่ะ
วาซาบิเป็นก้อน
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้อะไรคะเฮีย
เลย
อัน
แกง
คะ
นี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดนั่นคือปาร์ตี้แซลมอน
อันนี้
ค่ะ
ใครๆไปกินโต๊ะจีนร้านเล่งหงก็ต้องสั่งอันนี้ขึ้นไปกิน
ต้องอันนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วอยู่ร้านนี้ก็สั่งโต๊ะจีนมากินร้านญี่ปุ่นได้
เพราะผมต้องบอกอย่างนี้นะร้านอยู่ข้างกันเลย
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่เดียวกันเลยลานจอดรถเดียวกัน
สั่งได้สั่ง
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
ได้
ค่ะ
ผมไปทุกวัน
นี่ครับเมนูที่2ที่ขายดีนั่นก็คือ
ครับ
Infinity Roll
โอ้
Infinity
มัน
เห็นไหมเป็นรูป8
Roll
infinity
รูป
ใช่เนี่
โอ
เลข8 เห็นไหม
ยเลข 8
้
จิ้มกับป้ายน้องบุ๊สจิ้มกับน้ำจิ้ม
นะต้องจิ้มเนาะ ผมขอราดนะขอราด
เลข 8เนี่ย
โอ้โห
ทำไมต้องเรียกว่า
ตายแล้วไม่เป็นแปดแล้ว
ปาด
Infinity คะต้องถามก่อน
ก็คือมันความอร่อยมันไม่มีความสิ้นสุดอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มันอร่อยกินไปด้วยเฮงไปด้วย
อ๋อ
ระดับผมต้องคำเดียว
อ๋อมัน
ด้านในมีไส้ทั้งหมด8อย่างรวมกันอยู่แน่น
ใช่ไหม
มีอะไรแบบที่แบบเด็ดๆเลย
เยอะแยะ
ค่ะ
เยอะแยะก็คือมีปลาไหล
ปลาไหล
อันนี้เราบอกบทไม่ได้นะ
เอ้ย
เดี๋ยวข้างร้านเดี๋ยวไปเปิด
เป็น
เดี๋ยวผมเปิด
แข่งกับเราเปล่า
สูตรเป็นสูตร
แข่งเลยเนี่ย
เป็นไงคะ
พูด
หยอกเล่นนะ
คุณบูธ
เล่น
เราสู้ไม่ไหว
คุณบูธเขาชอบกินอะโวคาโดเพราะข้างบนมันมีอะโวคาโดไง
มีไหมมีไหม
อร่อยมากคือมันผมได้กลิ่นปลาไหล
มีอะโวคาโดเชฟ ครับผม
มันคือครีมครีมจากอะโวคาโดแล้วก็
อ๋อ
ครับ
ไข่ปลาเค็มๆนิดๆ
อ๋
ครับผม
คือมันครบรสเป็นความ
อ
เหมาะกับชื่ออ่ะเป็นความฟิน ที่
Infinity Roll
ไม่รู้จักจบ
infinity
ใช่
เลย
Infinity ในเรื่องของรสชาติ
อร่อยไม่รู้จบ
อ
ด้วยอ่ะเพราะว่ารสืชาติ
ใช่ครับ
ม
คือหลากหลายเห็นไหม
ใช่ครับ
มีน้ำ
ผม
จิ้มด้วยอ่ะ
ต้องบอกเลยนะว่า2เมนูที่ผ่านมาเนี่ยคุณโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9คือล้นเลยนะ
อ๋อมีประโยชน์
นี่ก็มีโอเมก้าอะโวคาโดก็มีอีกอาม่า
แล้วมีคนไปถ่ายรูปกับจานนี้เยอะมาก
ใช่
เวลาสั่งมาเขาจะถ่ายรูปมีรูปเลข8อะไรอย่างเงี้ย
สวยนะคะ อ่า
ค่ะ
มันสวยด้วย
มากๆเลยแล้วราคาเพียง200กว่าบาทเอง
ฮะ
ฮะ
228 บาท
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
ย
228 บาท
ราคาด
28 28ด้วยไงี 28เลขดี
ก็ต้อง
อ๋
ตกเลข 8
อ่าเลขดี
ออ่ะแล้วจานนี้ล่ะคะที่
คนจีน
มาต่อ
ยาวๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โหถ้าจานนี้นี่นะผมว่าพวกคุณต้องไปแน่นอนเลยเพราะ
ครับผม
อืม
ว่าเราจัดโปรซื้อ1แถม1
ฮะ
เฮ้ย
Oh my god
อ๋อที่มา 2ชิ้นอย่างนี้คือ1แถม
ซูชิหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ my
ใช่
1
god
มีโอโทโร่1แถม 1 โอโทโร่ 1แถม
อันนี้เหรอคะอุ้ยขอชิมโอโทโร่ได้ไหมคะ
ถึงไหมฝน
1โอโทโร่ 1แถม1 มีครับนะครับมี
โอโทโร่เลยนะคะดูชิ้นสิคะ
ตายแล้วตายแล้วน้องฝนถึงไหม
แซลมอนโฟกา 1 แถม1 นะครับ
ผมขออนุญาตแซลมอนโฟกานะฮะ
อืม
โอ้โห
มีปลาซาบะดองนะครับ 1
อืม
ซาบะดอง
แถม 1
อ่ะลองอันนี้แล้วกัน
บอกแล้วว่าถ้าธรรมดาพ่อลูกเล่งหงไม่ทำดูหน้ามีความสุขมาก
ไข่หวานอร่อยมาก
ฟิน
เดี๋ยวขออนุญาต
พี่
มาก
นะฮะเฮียสง
ครับผมเอาเลย
อืม
ผมจริงๆตอนแรกกะว่าจะไม่ทานนะเอาพูด
ฮะ ขอถอด
อืม
ตรงเพราะเราทานบ่อยแล้ว
อืม
แต่วันนี้ขอโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยพี่ฝนเป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมากฟินแบบโอโทโร่นี่คือแบบละลายในปาก
เป็นยังไง
อืม
จ้า
แต่คุณชอบโอโทโร่อยู่แล้วมั้ยใช่อ๋อ
ดีมากชอบมาก
ครับผมนอกนั้นนะครับจะมีนี่เลยอันนี้เป็น Ryu Ho Special
อืม
นะครับเป็นเมนูที่ใครที่ชอบแซลมอนระดับพรีเมียมในราคาปกติเนี่ย
ครับ
1,390 เหลือเพียง
ค่ะ
1,188 บาท
ค่ะ
และมีคัตสึด้งต่างๆนะครับเริ่มต้นที่
ครับ
89 บาทเท่านั้น
ค่ะแล้วก็สุกี้
และนี่คือ นี่อะไรที่คนเห็นแล้วจะตกใจมากก็คือเป็นเมนูสุกี้ญี่ปุ่นหม้อนี้300 บาทเท่านั้น
โอ้
โอ้ยแต่ละอันคือบอกเลยว่าอร่อยสดและราคาดีมากเฮีย
ครับผม
ราคาจับต้องได้
ช่วยบอกหน่อยว่าต้องไปทานที่ไหนยังไงบ้างคะ
ได้ที่ริวโฮพระราม2อยู่ด้านหน้าเล่งหงพระราม2เลยนะครับ
ครับ
และทั้งหมดที่ผมมันนำเสนอในวันนี้บอกเลยว่า
ค่ะ
คุณสามารถซื้อออนไลน์ได้ที่
อ่า
@ริวโฮด้านล่างนี้เลยนะครับ @ริวโฮนะครับผม
อ่าได้
ฝากด้วยนะ
ค่
ค่ะขอบคุณมา
ครับ
ะ
เฮีย
กนะ
ขอบคุณ
สงขอบคุณ
คะเฮีย
ขอบคุณ
ครับ
ซง
มากครับ
มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยนะค
มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอท่า
ะ
ผม
ประจำร้านนิดนึงได้ไหมให้เฮียสง
ดีมาก
ได้
ก่อนไปขอท่าประจำร้านคือยังไงฮะ
อ๋อร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
โอ้ ต้องไปค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้าสิ
ครับผม
ค่ะ
คะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับช่วยกันแซ่บค่
ใช่แล้วค่
เย้
ะ
ะ
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าผ่าแซ่บร่วมส่งเมนูเด็ดที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบ สุด create ไม่ซ้ำใครทำกินได้จริง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท หมดเขตส่งความแซ่บ 15 กุมภาพันธ์นี้
แซ่บ พลาซ่า
มาแล้วมาแล้วกับช่วงนะคะช่วยกันแซ่บค่ะ
เย
เรานะคะอยู่กับคุณพุทธิมาจุนเหล่า
้
สวัสดีค่ะ
นะคะเจ้าของร้านปายช็อปค่ะ
เล่าที่มาที่ไปหน่อยครับผมอยากรู้ว่าก่อนเราโดนพิษโควิดมาเนี่ยทำไมถึงเกิดร้านนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ ปกติขายคู่กับการทำงานอยู่แล้วค่ะไปทำอิเวนต์แต่ว่าช่วงเนี้ยอิเวนต์ทำไม่ได้
ค่ะ
อ่า
เลย ก็เลยขายเต็มตัวทีนี้ไปขายแบบออกร้านหรืออะไรเงี้ยก็ขายไม่ได้ เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าห้างร้านต่างๆเขาก็ปิดเนาะก็เลยขายออนไลน์เป็นหลัก
อ่า
ค่ะ ทีนี้เนี่ยขายของขายเด็กเนี่ยมันเป็น Hair Accessory เนาะก็จะขายยากก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มสินค้าขึ้นมาเรื่อยๆให้แบบเข้ากับยุคสมัยมาก
ค่ะ
ค่ะก็นี่ไงใช่
ขึ้นด้วยค่ะ
ผมเห็นมีแมสด้วย
ไหมคะ
มีแมสเป็น
อ๋อ
fancy mask ค่ะ
ครับ
งี้วันนี้เรามีกติกายังไงครับพี่ฝนครับ
ครับ
อ๋อนี่เลยเดี๋ยวให้พี่ขายของกันนะคะร้านละ2
ค่ะ
นาที
ผมจะจับเวลานะคุณผมมี
2 นาที
iPad แล้วนะเนี่ย
อ่ะเริ่มเลยไหมเริ่ม
นะเริ่มไหม
เริ่มเลย
ร้านนี้ก่อน
เริ่มเลยนะ
ไหมฮะ
เลย
นะ
เริ่มเลยอ้า
พร้อมเชิญเลยครับ
วค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือร้านนี้เป็นร้านไปช็อปนะคะจำหน่าย
อา
Hair Accessory นะคะของเด็กเล็ก
โอ้
เด็กโตแล้วรวมถึงผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ทุกๆคนนะคะเป็นเจ้าหญิงได้ทุกวันนะคะ
โอ
รวมถึงคอ้นเซปต์ของร้านเรานะคะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็สามารถร่วมสนุกกับ การจัดแต่งทรงผมของตัวเองได้นะคะ
อื ม
นอกจากนี้นะคะ
น่ารักอะ
เราก็มี
น่ารักเนาะ
ของที่เข้ากับยุคสมัยนะคะ อย่างเช่นแมสนะคะเราจะทำเป็น
อา
fancy mask นะคะ
น่ารัก
โอ้โห
โอ้นี่ไงน่า
นี่ที่ผม
ค่ะ
รักมาก
นอกจากเรา
ใส่
อะ
จำหน่ายแล้วนะคะ
โอ้ยคิ้ว
เราเปิดสอนด้วยนะคะทาง YouTube นะคะ
อ๋อ
ก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของร้านได้เลย
นี่
สอนวิธีทำใช่ไหมคะอุ๊ยน่ารักมาก
นะคะ ใช่สอนวิธีทำด้วยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูได้ที่ Facebook ปายช็อปนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
.sin.2016 นะคะ
อา
หรือว่าเดี๋ยวทางร้าน ก็จะ
ค่ะ
มีอะไรให้สอน
อันนี้มีอะไรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เออ
ใช่ครับ
พี่
ราคา
อย่างมาสราคาเท่าไหร่ครับผมแมสตัว
อา
มาสนี่จะอยู่ในราคา
เนี้ย
150 บาทค่ะ
อ่า
เนื่องจากมันเป็นงาน handmade เนาะ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
ก็จะสามารถใส่ไปด้วยสนุกคนเห็นอะไรก็จะ สดชื่นสดใสอะไร
อุ๊ยต้องบอกว่า
อืม
อย่างเงี้
น่ารัก
เอา1
ยค่ะ
มากๆ 150 บาทถือว่าถูกมาก
นาทีละ
ถูกมากถูกจริงโอ้โห
ซื้อได้เลยนะคะอันนี้ มาค่ะ
ผม
และด้านนี้
ค่ะ
ส่วนตรงนี้เนี่ยโอ
ล่ะคะ
อัน้นี้เป็นของผู้ใหญ่นะคะ ก็เป็น scrunchie นะคะ ที่มันใช้ได้ทนนานมาก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะใช้ได้หลายเดือนมากนะคะ เพราะว่าเป็นงาน handmade เย็บเองนะคะ แล้วเราก็
อ่า
ใช้วัสดุคุณภาพค่ะ
ช่วงนี้ฮิตมาก
เออ
ส่วน
เท่าไหร่
เลยนะครับส
คุณพี่คะแต่
ยังไงบ้าง
คันชี่
นี่ค่ะ
คะพี่
ตรงนี้
ค่ะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
เป็นรูปมงกุฎเนี่ย
อันนี้ 50 บาท
50 บาท
50 บาท
ค่ะ
เท่านั้น
ผมขออนุญาตดูฝั่งนี้หน่อยนิดนึง
ไม่แพงไม่แพง
ฝั่งนี้เป็นของสำหรับเด็กเล็กนะคะที่จะ
อืม
ค่ะ
ใส่ไปงานอย่างไปงาน ปาร์ตี้โรงเรียน หรือว่าไปงานแต่งงาน หรือว่าจะใส่แบบสนุกสนานอยู่กับบ้านได้ใส่ได้ทุกคนค่ะ
คุณพี่คะเป็นมงกุฎเนี่ยเหมาะกับนางงามสวยๆเนาะ
โอ้ยคนนี้สวย
ผู้ชนะเลิศนะคะวันนี้ได้แก่ป๊อปปี้จากมิสแกรนด์พระราม2ค่ะ
เออสวย
โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะติดเลยอุ้ยนานนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า โอ้ยน่ารักน่ารัก
เขินเลยค่ะ
อันนี้ 60 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นมงกุฎจะอยู่ที่
น่ารักมาก
100 บาทค่ะ
อ่า
แล้วก็ 150 บาทจะเป็นพวกคาดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ 150อันนี้
อ๋อ
ใช
60โอ้โหซื้อเลยค่
่
อ่างั้นสุดท้า
หมดเวลา
ะ
ยหา
ครับคุณ
เลยฝากช่อง
ซื้อที่ไหนฝากช่อง
พี่
ทางหน่อยค่ะพี่
ทางหน่อย
ครับ
ที่เฟซบุ๊กปายช็อปค่ะ หรือว่าโทรสอบถามมาได้ 0641539246 ค่ะ
ค่ะมาด้านนี้บ้างค่ะเป็นด้าน
ขอบคุณค่ะ
มา
ของกิน
มาผม reset
ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ให้ใหม่แล้
ค่ะ
จับเวลานะคะ
วจะเริ่มแล้ว น้องน้องเกินหน่อยพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ถามก่อน
ผมสุดเขตแสงสนานครับจากร้าน Miracle Cake ครับ
ผม ครับผม
Miracle Cake
เป็นไงถึงได้มาเริ่มร้าน
ค่ะ
ก็สมัยก่อนก็ทำมัคคุเทศก์อาชีพภาษาอิตาเลียน
นี้คะ
โอ
อยู่
อ๋อโอ้ภาษา
้
พอเจอวิกฤตโควิดก็เลยตกงาน
อิตาเลียนด้วย นี่ลูกครึ่งอิตาลี
Parli italiano, parli italiano.
อยากไม่ยัง yes parlo
อ๋อ
Oh my
italiano
อ่า
god.
เตรสุดามเตรกับตัว
อ๋อ
เตร
อันนี้
yeah
ภาษาอะไร
yes
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้พี่เขาขายของดีกว่า
ครับครับ เริ่มดีกว่ามาครับผมจับเวลาแล้วนะฮะ
ได้ครับ พระเอกของทางร้านนะครับก็จะเป็นพุดดิ้งนมสดมะพร้าวอ่อนนะครับเป็นพุดดิ้ง
ค่ะ อันนี้เหรอคะอุ้ย
เออ
อ๋อ
จะมี2แบบนะครับก็
ครับผม
ค่ะ
จะเป็นแบบกลม
อืม
ครับ
ทำเป็นพุดดิ้งทรงกลมให้เพื่อตักง่าย
อ๋
อ๋
นะ
อ
อ
แบบนี้ที่คุณฝน
อุ๊ย พี่เปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับผม
หมดแล้วซุ่มซ่าม
อุ้ยไฟแรง
แบบนี้ก็
ที่สุด
มากอ่ะเปิดของเขาหักเลยอ่ะ
จะเป็น
อ๋อผมเห็นพุดดิ้ง
พี่น้ำฝน
ต้องให้พี่เปิดให้
ไข่มุกนมสดแสดงว่ามีไข่มุกด้วยใช่ไหมครับ
มันเย็นครับ
อ๋อมีไข่มุกในนั้นด้วยเหรอคะ
เออ
ใช่
อุ้ยน่ากินมากเลยคุณ
อันนี้จะเป็นแบบ
ทำไมฝั่งนู้นเขาได้ทานด้วยคุณแพม
เนื้อเนียนนุ่มครับละมุน
เรา
ครับ
ลิ้น
ก็หักเราก็มา
เอ้ย
ส่วนนี้จะเป็นแบบ
สิคะรออะไร
คุณอย่าหนี
ไข่มุก
แพมมาช่วย
อยู่
สิฮะ
หน่อยแพมช่วยหน่อย
เนื้อเนียนนุ่ม
เราต้องอยู่ประคองร้านเราด้วยสิคะเนี่ย
อันนี้ขายไงคะพี่
เราประคองอยู่แต่เราต้องมาทางนี้
35บาทเองครับอันนี้จะเป็นไข่มุกนะครับ
35 บาท
หรอคะ
เชิญครับช้อนอยู่นี่ครับ
อยากกินอ่ะคุณ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
เท่าไหร่นะฮะพุดดิ้งนี้เท่าไหร่นะฮะ
อร่อยหวานน้อย 35 บาท
ใช่ครับ
35
คุณ
ทางร้านจะคัดสรรจาก
บาทเอง
มะพร้าว
โอ้ย
วัตถุดิบคุณภาพ
อ่
เน้นคุณภาพ
โอ้
อันนี้เป็นพระเอกแล้วไหนนางเอกคะพี่
มาก
ไหนมี
นางเอก
ของร้าน
ต่อยนะฮะยังไง
ก็จะเป็น ชีสเค้กหน้าไหม้ครับ
นี่ชีสเค้กหน้าไหม้
อุ้ย
สตรอเบอรี่บลู
ผมอยากแนะนำเลย
อร่อยมากพี่เท่าไหร่นะอันเนี้ย
เบอรี่ 35 บาทเองครับ
ครับผม
โอ้โห
ฮะ
ป๊อปปี้เกมานี่มาเกมาถือให้
เป็นชีสเค้ก
คือ
ฉันมาฉันจะกิน
หน้าไหม้ครับจากคลีนชีสอย่างดีนะฮะ
จะเหงาไหมฮะถ้าผมไป
แล้วก็คัดสรรคุณภาพ
ได้เลย
ค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
พี่มากินได้
แล้วก็จะ
พี่
นะ
มี
เออชิมด้วยกันได้นะครับ
ตัวอิจฉาก็จะเป็น
น่าลองน่าลอง
สตรอเบอรี่คัพเค้ก
ตัวอิจฉา
<chuckles> ใช่สตรอเบอรี่
ทำไมต้องเป็นตัวอิจฉาเพราะมันแบบแย่งซีนใช่ไหมครับผม
ชื่อสตรอเบอรี่
อืม
โอ้
<laughs> ใช่
โหน่ากินน่ะ
จะเป็นแครกเกอร์ข้างในแล้วก็ครีมส่วนซอสนี่จะทำเองหมดนะครับไม่มี
ค่ะ
ครับผม
การสั่งซื้อ
อืม
ซอสนี่ทำเอง
อืม
ช้อน
จะเน้นสตรอเบอรี่ล้วนๆครับ
ครับ
ต้อง
คุณชิมไหม
ผม
บอกว่าอร่อยและราคาเนี่ยถูก
อร่อยมาก ใช่
โอ้โห
มากนะคะท่านผู้
ไม่แพง
ใช่ครับ
ชมคนไหนที่แบบว่าคอของหวานเนี่ยสั่งกันได้เลยนะ30 วิสุดท้ายเร็วเร็วเร็ว
อันนี้อะไรคะ
ราคาจับ
มา
พี่
ต้องได้อันนี้จะเป็นแซนด์วิช
ต่อฮะ
เออ
โบราณครับ
แซนด์วิชโบราณน่ากินมากนี่
ครับผม
อุ้ยน่าทาน
คือชอบมาก
มันกลับมาฮิตแล้วนะครับ
ซอสนี่ก็ทำเอง
สิ่งนี้
พี่อันเนี้ย
หมดแล้วจะเน้นหวานพอดีพอดีไม่หวาน
อ
ค่ะ
มากไม่หวานืแสบคอครับ
ม
โอ้โห
ค่ะด้านนี้ล่ะคะ
แล้วก็เป็นเค้กมะพร้าวครับเค้กมะพร้าวส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
อืม
มัฟฟินไหม
เค้กครับ
แมคคาเดเมีย
แอคคาเดเมีย
อุ้ยแมคคาเดเมียเต็ม
อร่อย ใช่แล้วก็โรยด้วยคาราเมลฮะ
โอ
ครับ
คาราเมลนี่ก็จะทำเอง
้
โอ้
รสชาติหวานน้อยครับ
น่าทานมากแล้วก็ปุกอันนี้ล่ะคะ
เป็น
อืม
เค้ก butter กรอบครับ
เอ้
butter
ยหมดเวลา
butter กรอบ
กรอบ
แล้วอ่
butter กรอบส่วนอันนี้ก็
โอ้โ
ะ
จะเป็น
ห
บลูเบอรี่ชีสครับ
โอ้
นะครับ
เอาเป็นว่ารีบๆสั่งกันเลยนะคะบอกเลย
พี่โทรเบอร์โทรต้องโทรยังไง
ช่องทาง
ค่ะ
ครับ
คะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ091
ผม
549
ครับ
9 549
อ่า ไม่เป็นไรคิดก่อน
เดี๋ยวนะ <chuckles> หรือติดต่อที่ไลน์ Miracle Cake ครับ
ค่ะ
Miracle Cake ที่ ไลน์นะคะ
Miracle Cake เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
0915499616 ครับ
พอดีเพิ่งเปลี่ยน
คุณผู้ชมติดต่อ
ลืม
เป็นเบอร์มงคลใช่ไหม
ไปได้เลย
ใช่ใช่
ล่ะ
โอ
เพิ่งเปลี่ยนเบอร์
้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ยังไง
ขอบคุณ
ครับสอง
ฝากด้วย
พี่มาก
ขอบคุณค่
นะครับ
ร้านวันนี้
เลยค่ะ
ฝากด้วย
จุใจนะครับกับ2ร้านเราไปชมอีก3ร้านกันดีกว่าครับ
ะ ค่ะ
อืม
ผม
ถูกต้องครับ
ช่วยกันแซ่บ
เอาใจคนชอบทานปูนิ่มสดใหม่จากฟาร์มสารพีปูนิ่มฟาร์ม ขายปูนิ่ม freeze หลายไซส์ให้เลือกช็อปในราคาเพียง 350 บาท นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายตามใจคนเข้าครัว พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0924656445 จ้า ส่วนหมูฝอยอร่อยๆกับเมี่ยงคำรสแซ่บต้องมาอุดหนุนที่ร้านอัชลาเลยจ้า หมูฝอยนุ่มๆกินกับอะไรก็อร่อย และเมี่ยงคำจัดชุดพร้อมทานทำสดใหม่ทุกวันที่ตำบลบ้านช้างจังหวัดระยอง หรือโทรสั่งได้ที่เบอร์ 0633629364 ค่ะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานแนะนำขนมบ้าบินเพื่อสุขภาพที่ตลาดจิตรวรรณสนามบินน้ำใกล้กับกระทรวงพาณิชย์ ขนมบ้าบินทำสดใหม่ทุกวันหลากหลายรสชาติ ราคาเริ่มต้นกล่องละ 20 บาท ถ้าอยากชิมโทรสั่งได้ที่เบอร์ 0843270859 ได้เลยค่ะ
และที่ลืมไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแคมเปญดีๆเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บค่ะถ้าคุณผู้
อืม
อืม
ชมมีเมนูที่แบบว่าทำจากปลาร้าแล้วมันแซ่บนะคะ
อ่า
ครับผม
คุณผู้ชมส่งเข้ามาเลยเพราะว่าอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินรางวัลรวมกว่า100,000
ค่ะ
บาท
แสนอ่ะ
โอ
ส่งเข้ามาที่
้
Facebook ของเราแซ่บ
ใช่ครับ
ค่ะ
พาซ่านั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
วันนี้เวลาหมดแล้วสิ
ใช่
เนาะต้องลากันไปก่อนนะคะพวกเรา
ขอบคุณ ครับ
แซ่บพา
แซ่บพาซ่
พาซ่า
ซ่า
าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุก
แจกชัวร์ทุกวั
สวัสดีค่ะ
นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแดนซ์กัน
แซ่บ พลาซ่า